ที่จังหวัดพัทลุงนะคะก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะคะที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่โดดเด่น เนื่องจากเป็นพื้นที่สำคัญที่สามารถบ่งบอกทำให้เราทราบว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการชนตัวกัน แล้วก็เริ่มจะมีสัตว์เลื้อยคลานที่คลานขึ้นบกที่ในทะเลไม่สามารถอยู่ได้ แล้วจะต้องกระเสือกกระสนขึ้นมาขึ้นบกก็คือตัวที่เรียกว่าอิกเทโอซอรัสซึ่งเราพบที่เดียวในประเทศไทย แล้วก็มี สิบเอ็ด แห่งเท่านั้นในโลกที่พบตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่บ่งชี้ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ โดยมีชื่อว่าอิกทิโอซอรัสจงรักมณีอายนะคะ ที่พบที่พัทลุงนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญของจังหวัดพัทลุงอันหนึ่งนะคะ ที่สามารถจะพัฒนาเอาความสำคัญความโดดเด่นของธรณียานี้ค่ะ ไปสู่การท่องเที่ยวและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้ค่ะ